เดี๋ยวให้ฟิลเป็นผู้วางแผน
เนี่ยบอสท่านผู้นำของจริง
ตามผู้นำ
ตอนเราเล่น ตอนเราเล่นแรกๆอ่ะโอ้โหแม่งเอ้ยทำไม่ทันเยอะเกิน
ฟิลเมื่อวานเชื่อไหมเมื่อวานพี่เล่นกับพี่แอนสองคนอ่ะลงแบบ wave อ่ะ wave สองตาย
ทำไม่ทันไง
ผ่านแค่ wave เดียว wave สองตาย
เราไม่รู้ว่ามันซื้อกระสุนได้
ลงมาเป็นฝูงเลย
ใช่ <laughs> กระสุนปืนหมดเกลี้ยงป้อมปืนก็พังโอ้ยอะไรก็ไม่รู้ wave สองตาย
เอ้ยมาถึงด่านโตเกียวแล้วเหรอ
ใช่
ใช่
อืมโตเกียวนี่ยากอยู่ ระวังระวังยิงกันเองนะเกมเนี้ยโคตรต้องระวังการยิงกันเองเลย <coughs> หลังเข้าหลังเข้า
อย่าลุกขึ้น
เจอ AK บอกด้วยนะ
โอเค
เฮ้ยขอ
เออ
double barrel shotgun สุดยอด หมอใส่บ้านเป็นฟิวใช่ไหม
เดินไปเลย
แถวนี้มีกับระเบิด
ระวังระวังระเบิด
นี่เปิดประตูได้นี่มีของแค่
มีระเบิดมีระเบิด มีใครมอตรงนี้มีใครมอ
นะ
ไหน
นี่
ยิงระเบิดกันไหมยิงระเบิดกันไหม
ตรงผมนี่ โอ้
ออกออกออก
ได้ปืนใหญ่ปืนหนักว่ะเอาไหม
เฮ้ย
เฮ้ยตัวโจรตัวโจร พี่ฟิวฮะ
เออฟิลถามหน่อยไอ้ที่มันเป็นขวดที่มันเป็นเหมือนขวดไวรัสสีเหลืองๆมันเอาไว้ทำอะไร
โอ้ย ขดไวรัสอะไรวะสีเขียวๆอะนะ
เออ
เฮ้ยรีบเข้าประตูเร็วมาเพียบเลย
มันใช้ทำไมพี่ฟิว
เฮ้ยบอสมาบอสมา
โอ้ยชิบหายชิบหาย
หลบบอสหลบบอส
แทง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 อุ้ยโดนป่ะ
โอ้ยแทงเต็มที่เลย
ยิงหลัง ยิงหลังยิงหลัง
<laughs> โดนแทงเต็มที่เลย
ต้องมีใครสักคนที่โดน
กระสุนหมดแล้วเนี่ย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมันหน่วงชิบหายเฮ้ยแมปนี้มันหน่วงมาก
ไปรีบเข้ารีบเข้า
เนี่ยพี่ก็รู้สึกหน่วงๆแหลกๆไงไม่รู้อ่ะเริ่มแหลกละ
detail มันเยอะเกินไหมไง
เนี่ยในห้องนี้จะมีของ
ออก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 เดี๋ยวโดน มีไหม
พยาบาล
มีเหี้ยอะไรเนี่ย
พยายม
พยายม
มาเลยหาย
โอ้ยนี่ไงปืนในตำนานของข้าโอ้โหรู้สึกสุดยอดปืนเนี้ยน้องชอบมาก
เข้าห้องเร็วเฮ้ยซอมบี้มันไม่ตายที
เสียงคีย์บอร์ดพี่ฟิวโคตรดังอะ
เฮ้ยพยาบาลพยาบาล
อือ
มาเก็บด้วย
ยังไม่ได้ใช้เลยพยาบาล
ใครเลือก
บอสอ่ะบอสใช้รักษาตัวเองเลยแล้วก็เก็บพยาบาลก่อนไป
บอสเดี๋ยวพี่ให้พี่ให้พี่ให้
เออ บอสรักษาตัวเองแล้วก็เก็บไปเลยน่ะพยาบาลอ่ะ
ยิงไอ้ตัว
โว้ยไอ้นี่อย่าเสือก
มาเพียบเลย
มึงก็อีกตัวหนึ่ง เฮ้ยตัวแดงตัวแดงตัวแดงเดี๋ยวยิงกระสุนมึกหมดมึกหมดมึกหมดยิงไม่ได้มึกหมดยิงไม่
ยิงเลยยิงเลย <laughs>
อุ้ยอุ้ยแทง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 
ได้มึกหมดยิงไม่ได้
ตายแล้ว
ไม่ไหวแล้วเอาระเบิดไปแดก
อุ้ยเยอะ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 มากอุ้ยมันเยอะเกินว่ะเยอะเกินไปว่ะ อุ้ยซอมบี้เยอะเกินอุ้ยอุ้ยนี่สองดาว โหสองดาวมันโหดงี้เลยเหรอ
สมพี่แจ็ค พี่แจ็คทำอะไรลงไป
เออโหดอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังไอ้บอสค้างเหรอ
ฮะ ไอ้นะ
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดหลบแล้วหลบแล้วหลบ
โอ้ยโอ้ยระเบิด
ระเบิดไหนวะระเบิดไหน
แล้ว ลบลบ
ไม่ระเบิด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 ไหนวะไม่
โอ้
ตรงนี้มี
เห็น
machine gun
โอ้ creeper
มีใครเอาบ้าง
เออ
โอ้กระสุนจะหมดแล้ว
เออ
นะเอาเลยพี่ อัน
รีบไป
machine gun ตรงนี้
เก็บไปเลย
รีบลงไปรีบลงไปเรื่องยังวะ
ฉันมีอยู่
ไหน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 
เสียงมอไซค์ชัดเจน
ฮะ
นี่บนนี้
อ๋อ
ไม่ชินกัน ว้า
เออเดี๋ยวทำไมมันวะ
มามา
ใครจะเอาเลยน้องมีปืนระเบิดอยู่
มาโอเค
กระสุนจะหมดแล้วอะ
ไป เออมันยังเรายังไม่เจอกล่องกระสุนเลยนะ
เฮ้ยเก็บร้อยนัดด้วยเก็บร้อยนัดด้วย
เก็บแล้ว
ยังไม่เจอกล่องกระสุน
ตอนนี้กระสุนหมดเลยอะ
เฮ้ยมีกล่องตรงเนี้ยมีกล่องตรงนี้ไม่มีใครมาเก็บเลยเหรอนี่ตรงนี้
เก็บร้อยนัดด้วย
บอสอยู่ไหนแล้วเนี่ย
มา
ตรงน้องมีโอ้โห
กล่องอะไร
ปืน แต่ละกระบอก
อ๋อเนี่ยเหรอ
Heavy shotgun ตรงนี้มีกล่อง เก็บ
รีบมานะซอมบี้มาเพียบเลย
ไป
ไปแล้วกูไปแล้วกูไม่รอแล้ว
โอ้โหตาย
ไปแล้ว
ขำตอน ขำฉากเล็กดอ
ตรงนี้มีกล่องให้ respawn แล้วก็มีปืนไรเฟิล
พลาดไปวะเนี่ยรู้สึกพลาดไปป่ะเนี่ยที่ว่าเลือกไอเนี่ยเลือกเป็นสองกะโหลก
เออ
เอาจริงแค่กะโหลกเดียวก็แทบจะไม่ผ่านอยู่แล้ว
ระวัง
พี่แจ็คพี่ฟิวไหนกัน
อยู่ฐานแล้วมันให้กันประตู
ใจะเย็นก่อน <laughs> รีบไปไหนวะ
โอ้ฟิลมาไวเกิน
มาเก็บกระสุนกระสุนหมด
เอาเลยนะ
ใช่
เดินหาที่มีให้วางป้อมปืนหรือเปล่า
เฮ้ยตรงเนี้ยมี heavy sniper พี่อันเอาไหม
ตอนนี้มีไอ้ปืนอันนี้อยู่
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาขอลายเซ็นแล้วมาขอลายเซ็นแล้วฮะจังหวะนี้ มา
โอ
โอ้โ
ขอลายเซ็นแล้ว
้ยมันมาจากตึกข้างบนนั้นเลยเหรอ
ห
โอ้
เดี๋ยวรอก่อน
โคตรเท่เลย
ตายตายตายแน่
ของจริงแม่งหูยถ้าเป็นของจริงนั่นน่ากลัวชิบหายอะเนาะ
เหมือนไม่โดนใครเลย
โอ้ระเบิดรัวๆจ้าระเบิด ข้างหลังเข้าป่ะมีข้างหลังไหมอุ้ยมีตัวพ่นพิษ
เอ้ย ไอเวทไอเวท
Screamer Screamer แทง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 ลงไปลงไปลงไปแทงแทงแทง
แทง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 
เฮ้ยปืน overheat ปืน overheat overheat อย่างนี้ต้องใช้ปืนนี้สิครับรออะไร โอ้ยตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
โอ้ยข้างหลังก็มา
ข้างหลังขึ้นข้างหลังขึ้นอุ้ยข้างหลังขึ้นข้างหลัง
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอ่ะมันไม่ไหวแล้วอ่ะ
ระวังแก๊สระวังแก๊สระวังระเบิดระวังระเบิด
โอ้โหระเบิดก็
อือหือ
มาทุกอย่าง
มาอีกแล้วข้างล่างมาอีกแล้ว
มึนเลยอะ
ลงไปรีกระสุนก่อนก็ได้ใคร
ให้พักก่อน
กระสุนแค่หมด
อันนี้อะไรใครดูดกัญชาเนี่ยควันขโมงเลย
พี่แจ็คน้องแคทอยู่นะพี่แจ็คมันจะได้ปะ
อ๋อกูว่าแล้วมึงแหลกมึงแคสด้วยนี่เอง
จริง
ก็ไปตัดนั่นออกดิ
ไม่ตัดดีกว่าเพราะว่าช่องน้องนี่20บวกเท่านั้นถึงจะดูได้
โอ้ เฮ้ยถ้าเกิดช่องดังแล้วพี่ขอเกาะพี่ขอดูดเลยนะ
จบแล้วเหรอ
จบแล้วเข้ามาข้างในยัง
ยัง ผมว่ามันไม่จบง่ายๆหรอกยิงแม่งเลยแม่คนเนี่ย
ทหารเยอะมาก ดูทหารดิหน้าตามันโคตร ก็ได้นะ
เนี่ยดูดิหน้ามันยังเป็นฝรั่งอยู่เลยแต่ละคนเนี่ย หน้ามันไม่ญี่ปุ่นเลยอะ
เป็นลูกครึ่งไงเออ
แล้วดูดิญี่ปุ่นบ้าเลยพูดแม่งภาษาอังกฤษ
ลูกครึ่งไง
โอ้มีเลยด้วยนี่
ญี่ปุ่นบ้าเลยพูดฝรั่งโอ้ตายละ มีพวก C4 ให้เก็บไหมแถวนี้ เนี่ยมันมีประตูอยู่ตรงเนี้ย เอา C4 วางใครมีไหม ใครมี C4 ไหม
Not me ไม่ใช่ฉันอะ ไม่ใช่ดิฉันอะ ตรงนี้มันลงได้ปะไม่ได้
หาของก่อนแล้วกัน
เอาประตูปิดประตูปิด
โอ้โห
อุ้ยด่านนี้เหรอมันให้แปะระเบิดเดี๋ยว
มีกล่องมีกล่องด้านบนไปเก็บของ
ซอมบี้จะมาเรื่อยๆแล้วเราต้องแปะระเบิดให้หมด
มีกล่องด้านบนไปเก็บกล่องนะ
อ๋อ
ซึ่งมันมาแล้วด้วย
โอ้ยเหี้ยไม่ทัน ไม่ให้พวกกูเตรียมตัวก่อนเลย เฮ้ยตรงนี้มีที่ติด C4
ข้างบนนี้มีกล่องกระสุนนะ
โอ้โอ้ โอ้ยคุ้มกันกัน
น้องเห็นแล้ว นอนไปครับนอนไปนอนไปนอนไป นอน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 
โอ้ยใครมันประจุดไฟตรงนี้
ไม่ใช่ <laughs> มันเป็นถังแก๊ส <laughs> มันเป็นถังแก๊สไม่มีไฟก็แปลกอะไรอ่ะอะไรอ่ะเอ้ยแทงเหรอมึงเจ้าเหรอหืมเจ้าเหรออี
ไอ้บอส
เป็นไงล่ะ
จัดการที
<laughs> นึกว่ามันจะตีได้นึกว่าตีแบบตีแทงเดียวหัวขาดมันเนี่ย
จุดอ่อนมาอยู่ข้างหลังกับอยู่ตรงกระจกข้างหน้ามันอะ
เฮ้ยแทง บอสดูถูกแทงไปเปล่า ฮะดูถูกเกินไปเปล่า ไปติดระเบิดติดระเบิด
84เลย
ชีวิตจริงนี่ไม่เอามีดฟันอะวิ่งเข้าไปต่อยเลย <laughs> มีเสียงใกล้มากว่ะเสียงซอมบี้ใกล้มากอยู่ตรงไหนวะ
ต้องลงข้างล่างอันนึงอะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดดมาเต็มเลยโดดมาเต็มเลย
ลงมาเก็บระเบิดเร็ว
อุ้ยตัวพ่นพิษตัวพ่นพิษตัวพ่นพิษ
ตายตายตายไม่ตายไม่ตายไหมมันนอนมันนอนมันนอน
ยัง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 
ตายตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ฟันเลยฟันแม่งเลยตอนเนี้ย ไม่สนเฮียแล้วฟันอย่างเดียว มาทำไมครับมาทำไมไม่ต้องมาครับไม่ต้องมาครับโอ้โหไม่ต้องมาครับไม่ต้องมาครับใจเย็นครับ
ระเบิดระเบิดระเบิดเก็บระเบิดต่อ
ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับผมหนีสิครับ
แทงแทงแทงเสียงเหมือนแทงอ่ะ
เออเหมือนเสียงมันแทงเลย
อยู่ไหนอ่ะ
บอสหมอบไว้บอสไหม
ใครเก็บระเบิดไปอันนึงอ่ะ
ไปแปะด้วยแปะด้วย
น้องไม่เก็บน้องไม่ได้เก็บ กระสุนจะหมด
อ่ะเหลือจุดเดียวเหลือจุดเดียวเหลือจุดเดียว
มาแปะอยู่มาแปะอยู่
โอ้
จัดการซอมบี้ไป
อีกจุดเดียว
เอาเวนจุดเดิม
มาแล้วมาแล้ววิ่งไปเลย
อ่ะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
บอสบอสฮิวก่อนไหม
ลัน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 
เดี๋ยวอยู่ให้เดี๋ยวอยู่ให้
อ้าว
เดี๋ยวพี่อยู่ให้
ทำไม นี่ไงบอสพยาบาลเนี่ยมาเก็บเลย
วางระเบิดเลยนะวางระเบิดเลยนะ
บอสมาเก็บเนี่ยพยาบาลเนี่ยอยู่เนี่ย
แล้วทำไมฮิวบอสไม่ได้วะ
เนี่ยมาเก็บพยาบาลเนี่ยบอส
มันวางระเบิดไง เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวไปเก็บ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
แต่
ทันละ นี่อยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
มันหิวแล้วต้องหิวแล้วต้องหิวแล้วมันต้องแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
เต็มหน้าเลยก็งงอยู่สุด
สนุกจัง
โหดจัง
รีบขึ้นข้างบนเร็ว
ขึ้นข้างบนไม่ใช่แทงมาใหม่อีกโอ้ มึงเอาระเบิดไปแดกมึงเอาระเบิดไปแดกกูต้อง
โอ้ยแทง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 
กระสุนปืนหมด
ยิงระเบิดอะไรบอสเอ้าโดนอีก
แทง อุ้ยน้องหลบไปนะมันตามได้ไงมึง auto lock นี่หว่า
ไป
กล่องกระสุนอยู่ไหนแล้ววะไม่มีนี่หว่า
เห็นชัดเจนใน map เฮ้ยตัวนี้
โอ้ยตัว
ข้างบนข้างบนขึ้นมาเร็ว
ตัวอะไร
ขึ้นข้างบนด่วน
อ่ะฮะ <laughs> โอ้
ตรงนี้
ๆเว้ยเด้
ยโหด
ตรงนี้
อ
พี่แจ็คพี่แจ็ค
กระสุน
what are you doing พี่แจ็คทำอะไร
สองดาว
เออนี่กล่อง
ลงไป
นี่แหละที่ต้องการ
ใคร ไม่โหดหรอแค่สองดาวแค่สองกะโหลกเอง
หมู
มาแล้วมาแล้วห้องด่วนๆ
ไม่โหดหรอก
เมื่อกี้กระสุนจะหมดแล้ว
ถ้าพูดถึงผีนะ จะบอกว่า Left 4 Dead ผีมันหลากหลายวะ แม่งแต่ละตัวนี่โคตรพิสดาร
อันนี้มันเน้นแบบไม่ใช่ผีกลายพันธุ์มันเป็นแบบ
เออ
อันนี้ก็หลากหลายแต่คือมันคือแบบเหมือนแบบเป็นพวกแบบนักวิทยาศาสตร์พวกแบบไอ้หน่วยสวาทแทนใช่ไหมที่เป็นผีกลายพันธุ์น่ะที่แบบเป็นผีโหดอ่ะอย่างนั้นอ่ะ
อันนี้มาเยอะ
ใช่ใช่
อย่าง Screamer เงี้ย Screamer ก็คืออะไรไอ้พวกนักดับเพลิงที่มันมีวิทยุแค่นั้นเอง
กดเลยไหม Begin Battle
อ่ะฮะกดเลยกดเลยกดเลย
เอาเลยเอาเลย เอาเลยประจำป้อมปืนแล้วมันจะมา
เอาละได้เวลาแล้ว Ready Fight
แต่ถ้าเกิดป้อมปืนอันนี้มันเป็นป้อมปืนใหญ่ๆก็คือบิ๊กป้อมใช่ไหม
เวน มาทางซ้าย
เกรงใจด้วย
ฮะไม่ต้องตัดนะบอสไม่ต้องตัดนะ
เฮ้ยพี่แจ็คเจอเลือดไฟฟ้าเจอเลือดไฟฟ้าไม่เอาเหรอพี่แจ็ค
เฮ้ยขึ้นมาอยู่
บอสไม่ต้องตัดนะ
ขึ้นมาอยู่บนป้อมปืนทีเร็ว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 
มาแล้วมาแล้วพี่แจ็คไม่เอาเลือดไฟฟ้าอยู่ทางขวามือ
ขึ้นมาอยู่บนป้อมปืนที
ไม่เอาไหนวะ
ข้างบนข้างบน
อ๋อเลยไฟฟ้าอยู่นี่
เฮ้ยพี่แจ็คพี่ฟิว โอ้ปืน overheat ชิบหาย ปืน overheat มันได้ไม่สุดอะปืน overheat ด้วย
ขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
ทำไมพี่แจ็คโหดจังวะ ไม่ต้อง
โอเค
อ้าว
โอ้ยมึงจะยิงทำไม
พี่แจ็ค เมื่อกี้ต้องตัดไหม
รู้จักยาคูไหมเอ้ยยาคูซ่าไหม
จาก
ดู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 มาแล้ว
โอ้
มาเหรอมาเหรอ
ไอ้ทหารแม่ง
เฮ้ยทำไมมันไม่ตายทำไมมันไม่ตายเอ้ย
ตายร่างวะ
เอ้าใครโดนใครโดนใครโดน
มึงโกงอ่ะ
บอสอีกแล้วเหรอทำไมบอสโดนบ่อยจังวะ
เออยิงตัวเสียก่อน
เออเออเออกูตายแน่เออเออ
ทางขวามาแล้วทางขวามาแล้ว
เป็นไงอ่ะเลื่อยไฟฟ้าไปดิ โอ้บอสตายบ่อยจังรักษาเลยฮิวเลยฮิวเลย
ราดน้ำปลาชิง แค่ราดน้ำมึงก็หายแล้วว่า
ซอมบี้แม่งลงไปในน้ำด้วยมึงจะโหดกันไปละ
น้ำมึงทำมาจากอะไรเนี่ย
เราต้องป้องกันประตูมันจะไปที่ประตู
มาแล้วไปเที่ยว
เฮ้ยอย่าบังกระสุนกูสิ
ปักฝักโรด้า
ตายแหละ
พี่ฟิวใช้อะไรตัดต่อ
เนี่ยแล้วฟิลแต่ถ้าเป็นใน Kingdom ในซอมบี้พวกนี้ตายห่า
ตายนานแล้ว
ใช่
เฮ้ยลงน้ำได้บอกว่า
แต่ถ้าเทียบ
มาทางหน้า
น้ำ
นะ
มาทางหน้า
ก็ตื้นนะ
พี่รู้สึกว่าใน World War Z อะโหดกว่า Kingdom เนอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น้องมีคำถามคือจะถามว่าถ้าน้ำทะเลอย่างเงี้ยและซอมบี้ตกลงไปอ่ะมันจะ
Kingdom ว่าโหดแล้วนะ
ซ้าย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 หลบเร็วหลบเร็ว
ฆ่าเชื้อไหม มันจะฆ่าเชื้อไหม
ไม่หรอกแค่น้ำจืดอะ Kingdom ก็ตายแล้วซอมบี้อะ
ติดเคมอติดแล้วกูหนีก่อน
เว
ติดเคมอแล้วระเบิดตูมไอ้เหี้ยไม่โดนใครเลย
กระสุนหมด
โอ้ยชิบหายแก๊สแก๊สแก๊ส
เยอะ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 เกินเยอะเกินเยอะเกิน
โอ้ยตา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 ย
โอ้ยเยอะโอ้ยเยอะเยอะ
รอดแน่เลย
พี่ฟิวพี่แจ็ค
โอ้ยโอ้ยโดนตบโดนตบโอ้ย
ระเบิดที่ระเบิดที่ใครไม่ระเบิดจัดที่
โอ้ยล้ม
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
โอ้ยโหดจัง
ลูกลังลูกลัง
ปืนหมดลูกปืนหมดมัน double นาโต
ไปเก็บเลยไปเก็บเลย
เก็บดิเก็บเลยโอ้ตัวละครมึงเก็บช้าจังวะ reload เร็วๆเลย
ซอมบี้แม่งก็กลายพันธุ์แล้วโอ้ยทหารก็เป็นซอมบี้หมดละ มึง
ไม่ 12ไม่ทัน
หมดยัง
ซ้ายต่อซ้ายต่อ
12วิมันก็เป็นซอมบี้แล้ววะ
ขึ้นป้อมปืนเลย
แทงมึงจะเอาอีกแล้วเหรอมึงจะเอากับกูเหรอฮะมึงจะเอากูเหรอฮะไม่กูไม่เล่นนะ
โอ้ย
โดนใคร
เกือบโดนมึง
โดนใคร
ซ้ายมาแล้วซ้ายมาแล้วเพียบเลยเพียบเลย
โดนทหารวะเฮ้ยปืน overheat ปืนหายปืนหายเดี๋ยวฮิวปืนก่อน
ด้านนี้เพียบเลย
โอเคนี่ไงเดี๋ยวต้องทางนี้โอ้ยโดนอีกแล้ว นี่แหละมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
มันเลยโอ้ระเบิดจากใครวะไม่ได้
เขาเอง
ซ้ายซ้ายขวาขวาขวา
เต็มที่ พี่แอนเลือดลดเยอะเลย ไม่เป็นไรสองหลอด
พี่แอนชอบทำร้ายคนอื่นทางอ้อม
มีปืนก็ใช้ปืนสิ
เฮ้ยตรงกลางตรงกลางตรงกลางมาแล้วเติมกระสุนด่วนเลย ไปเติมกระสุนก่อน
โอ้ยมึงยังมาไม่หยุดอีกเลยเว้ยมาเยอะจังวะ
ว้า 0 วิจบแล้ว
โอเค
มาแล้วตัวกลางมา
ชนะ
เรียบร้อย
แล้ว
จบแล้วจบแล้ว จบแล้ว
อันนี้เพิ่งด่าน2นะยังไม่ถึงด่าน3นะ
มันมี3ด่านเหรอ
3 ด่าน
เฮ้ยซ้ายก็มาเว้ยซ้ายก็มาเว้ยซ้ายก็มา
episode ละ3 ด่านบอส
ซ้ายก็มาซ้ายก็มา
มึงคือจะบอกว่า
โอ้ชิบหายแล้วกู
เออโดนอีกแล้ว
พี่เจ๊กมาแล้ว
โอ้ยโดนอีกแล้ว
มึงทำอะไร โอ้ยเฮียกิ้งอย่างเท่
ซ้าย
Get to the
เลยกู
ก็มา
boat
ประตูจะแตกระวัง
ไปเร็วไปเร็ว
จังหวะเนี้ยพี่แอนควรใช้ระเบิดมากเลย
ปาเราขึ้นเรือ
มานี่มานี่
เดี๋ยว
ขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือ
ไม่มี ไม่ไหวแล้ว
ขึ้นเรือขึ้นเรือ
ขึ้นเรือแล้วผ่านแล้วขึ้นเรือแล้วผ่านแล้ว
โอ้ยผีใหญ่ผีใหญ่ผีใหญ่ผีตัวใหญ่ผีตัวใหญ่
โอ้ยแทงก็มา
ผ่านแล้วขึ้นเรือแล้วผ่านแล้ว
แทงมาเอาเหรอฮะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้ยเอ้ยตาย
โอ้ยจบสักที
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
พ่นพิษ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 
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
โอ้ยรอด
ถ้าผีมันว่ายน้ำมาได้นี่เกิดอะไรขึ้นวะ
ว่ายไม่ได้หรอก
ถ้าสมมติมันว่ายได้อะ <laughs> มันแบบว่าวิ่งมันวิ่งบนน้ำอะ
โอ้ย
ระเบิดเวลา
อย่างงั้นอย่าเรียกว่า ผีเลย อย่าเรียกมันว่าผีเลย
<laughs> มันน่าจะมีนะ
เพราะยังไม่เคยเห็นเลยนะแบบซอมบี้เรื่องไหนที่แม่งว่ายน้ำได้เท่าที่
เรื่องนี้ว่ายน้ำได้
ยังไม่เคยเห็นซอมบี้ว่ายน้ำได้เลย
นุ่นอยากให้แบบว่า
เมื่อกี้มันไม่ได้ว่ายน้ำมันเดินมา
มันดำจากในน้ำขึ้นมาเลยใช่ไหม
น้ำมันตื้น มันตื้น
นุ่นอยากให้แบบว่าแบบซอมบี้มันว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำแบบว่ายน้ำเร็วๆแล้วมากัดแล้วพวกเราอะมาต่อสู้บนเรือมันเนี่ยน่าเท่นะ
โอ้ โอ้บอสตื่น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 บอส ตื่นก่อนตื่นก่อนตื่นก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
แค่ 250เองนะ
เออตื่นก่อนตื่นก่อนอันนี้มันยังไม่มืดยังไม่มืดตื่นก่อนตื่นก่อน